มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ศาลฎีกาสั่งจำคุกยาวลุงพลหรือนายชัยพลวิภา ในคดีของน้องชมพู่นะคะ ล่าสุดศาลฎีกาได้มีคำสั่ง ยกคำร้องขอประกันตัวเป็นที่เรียบร้อยค่ะ หลังศาลอุทธรณ์เพิ่มโทษเป็น ยี่สิบหก ปี ด้วยเหตุผลที่ว่าคดีนี้มีพฤติการที่ร้ายแรงและก็โทษหนักมาก นายประยุทธ์เพชรคุณอธิบดีอัยการสำนักงาน คดีศาลสูงภาคสี่ได้ออกมาเปิดเผย ได้สั่งให้อัยการจังหวัดมุกดาหารยื่นคัดค้านการประกันตัวลุงพล ซึ่งทางอัยการได้ให้เหตุผลว่าลุงพลมีความเสี่ยงที่จะหลบหนีได้สูง เนื่องจากจังหวัดมุกดาหารอยู่ใกล้ชายแดน และลุงพลเองก็มีฐานะทางการเงินดี หากหนีไปได้จะยากต่อการติดตามตัว ทำให้กระบวนการยุติธรรมขาดความน่าเชื่อถือ สุดท้ายแล้วศาลฎีกาได้เห็นพ้องกับเหตุผลของอัยการ และมองว่าคดีนี้เป็นคดีที่ร้ายแรงกระทบต่อสังคม อีกทั้งศาลอุทธรณ์ที่เพิ่งจะพิพากษาเพิ่มโทษเป็น ยี่สิบหก ปี ยังไม่ให้ประกันตัว ให้ลุงพลอยู่ในเรือนจำต่อ ระหว่างรอพิจารณาชั้นศาลฎีกา ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ